สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันพุธที่ 30 สิงหาคมปี 2566 ค่ะ วันนี้มามี้ Oscar ก็มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะ จะบอกว่าก็ขยับดีค่ะทุกคนค่ะนะในหลายจังหวัดค่ะโดยเฉพาะข้าวเปลือกเจ้านะเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ลุ้นนะคะอีก 2 เดือนค่ะ โดยประมาณข้าวของมามีเนี่ยก็จะได้เกี่ยวแหละปลายกันยาเนาะต้นตุลานะคะอีกไม่นานค่ะนะคะนะและอีกที่สำคัญเลยก็ลุ้นกันอีกว่าใครจะมานั่ง ตำแหน่งนะคะนายกรัฐมนตรีเนาะกระทรวงเกษตรสหกรณ์ของเรานะคะแต่ถ้าตามโผก็นะเห็นล่าสุดก็คือพลตำรวจเอกธรรมนัสนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีว่าจะเคาะเมื่อไหร่แต่งตั้งเมื่อไหร่เนาะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี้ Oscar ด้วยค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูรายการแรกกันเลยสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 2566 นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ 11,600 บาท ถึง 12,600 บาท จังหวัดพิจิตร 11,800 บาท ถึง 12,600 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 12,300 บาท ถึง 12,800 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 12,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 12,200 บาท ถึง 12,400 บาท จังหวัดสุโขทัย 12,000 บาท ถึง 12,200 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 12,500 บาท ถึง 12,700 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 12,500 บาท ถึง 12,800 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12,500 บาท ถึง 12,600 บาท จังหวัดชัยนาท 12,500 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดอุทัยธานี 11,000 บาท ถึง 11,500 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 12,000 บาท ถึง 12,300 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 12,200 บาท ถึง 12,300 บาท จังหวัดลพบุรี 12,300 บาท ถึง 12,400 บาท จังหวัดชัยนาท 13,000 บาท จังหวัดปทุมธานี 12,200 บาท ถึง 12,700 บาท จังหวัดนครปฐม 12,500 บาท ถึง 12,600 บาท จังหวัดอ่างทอง 12,400 บาท ถึง 12,500 บาท จังหวัดราชบุรี 12,500 บาท ถึง 12,600 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 12,400 บาท ถึง 12,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 300 บาทค่ะจากเมื่อวาน รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 15,400 บาท ถึง 16,200 บาท จังหวัดนครราชสีมา 16,000 บาท ถึง 16,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 14,900 บาท ถึง 16,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 15,400 บาท ถึง 16,000 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,500 บาท ถึง 16,100 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 16,000 บาท ถึง 16,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 15,800 บาท ถึง 16,200 บาท จังหวัดยโสธร 15,000 บาท ถึง 16,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 15,500 บาท ถึง 16,500 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 12,500 บาท ถึง 16,300 บาท จังหวัดนครพนม 14,500 บาท ถึง 16,000 บาท จังหวัดขอนแก่น 15,000 บาท ถึง 16,200 บาท ปรับลดลงมา 200 บาท จังหวัดสกลนคร 14,750 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 16,000 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดอุดรธานี 15,000 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 16,000 บาทถึง 16,600 บาท จังหวัดหนองคาย 15,200 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังปี 2566 นะคะ จังหวัดลพบุรี 12,600 บาทถึง 12,900 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 12,800 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดชัยนาท 12,500 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอ่างทอง 12,400 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 13,500 บาทถึง 13,700 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาทค่ะ จังหวัดราชบุรี 13,600 บาทถึง 13,700 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 13,000 บาท จังหวัดปทุมธานี 13,800 บาท จังหวัดนครนายก 13,500 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวในปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 14,800 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอุดรธานี 14,500 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดสกลนคร 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครพนม 11,600 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,300 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 15,300 บาท จังหวัดหนองคาย 14,300 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็น 2 รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 12,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 9,000 บาทถึง 1,500 บาท ต่อมาค่ะเป็นรายการสุดท้ายข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปลังนะคะปี 2566 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 11,900 บาทถึง 12,000 บาท ปรับลดลงมา 300 บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร 13,300 บาทถึง 13,750 บาท และจังหวัดหนองคาย 13,300 บาทถึง 13,700 บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย มามีได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะต้องขอขอบมามีได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมกันแชร์นะคะ ราคาในแต่ละพื้นที่นะมันมีอ่านไปล่าสุดรู้สึกว่าอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะนะคะข้าวหอมมะลิอยู่ที่ 16,000 เนาะ 6,200 บาทนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย